สวัสดีค่ะ FC ของช่องลอตเตอรี่พารวยทุกทุกท่านนะคะ อันนี้คำเตือนนะคะ ก่อนเฮาสิไปเข้าเนื้อหาสาระเนาะ มีคำเตือนนะคะ แล้วกาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ การตัดสินใจนั่นขึ้นอยู่กับตัว FC เองเด้อจ้ะเด้อ ยายเป็นเพียงแค่คนแนะแนวทางนะคะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกๆ การติดตามทุกๆ กำลังใจนะคะ เฮาก็มาเริ่มกันที่นะคะ ผมคือใครนะคะ ชื่อเพิ่นนะคะ ผมคือใคร ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยครับ เพิ่นว่านะคะ งวดวันที่ 31 กรกฎาคม เลขล่างนะคะ ของเจ้านี่ เพิ่นพลาดนะคะ แต่ว่ามันไปเข้าบน แต่เพิ่นให้มาคือเน้นล่างนะคะ เฮาก็มาเบิ่งงวดวันที่ 16 สิงหานะคะ ยังคงเป็นเน้นล่างคือเก่านะคะ เลขที่เพิ่นให้เฮามา คือหลัก 2 หลัก 3 หลัก 4 หลัก 5 หลัก 6 นะคะ คู่ชุดก็สิมี 20 21 27 28 29 30 31 37 38 39 40 41 47 48 49 50 51 57 58 59 60 61 67 68 69 นะคะ ที่นี่แอดหนูน้ำให้เฮามาเป็นเลขล่างคือกันนะคะ 379 ปักหลัก 10 ล่างคือ 157 นะคะ ฝั่งขวามือสีน้ำเงินนะคะ เลขกลุ่มนี้ออกตลอดปีนะคะ บนล่างนะคะ คือสามารถเอามาคัดออก เอามาจับออกได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นยายก็เลยเอามาวางไว้ให้สำหรับ FC ท่านใดที่คิดบ่ออกว่าเฮาน่าสิตัดแบบใดให้เหลือส่ำใดนะคะ ก็สามารถเลือกเอากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจากนี้นะคะ ตัดออกได้เลยนะคะ ถัดมานี่เป็นผลวิเคราะห์นะคะ ผลการวิเคราะห์ 2 ตัวตรงนะคะ 2 ตัวตรงทั้งหมด 36 ชุดนะคะ เพิ่นให้มา เพิ่นเน้นบนนะคะ อย่าลืม 2 ตัวตรง ชุด 2 ตัวบนประจำงวดวันที่ 16 สิงหา ของแอดถาพารวยนะคะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะ 36 ชุดสำหรับ FC ท่านใดที่ว่ามันเยอะเกินไป อยากตัดออกนะคะ ให้มันเหลือหน่อยนะคะ ต้องการใส่ต้นทุนหน่อยๆต้องการกำไรหลายๆนะคะ ยายแนะนำให้เอาเลข กลุ่มนี้ตัวนี้คือเก่านะคะ มาตัด ว่าหลักหนึ่ง นะคะ ที่เฮาสิเก็บไว้ หลักสามที่เฮาสิเก็บไว้ ห้าเฮาต้องการเก็บไว้นะคะเก้าเฮาต้องการเก็บไว้นะคะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะคะ1เก็บไว้3เก็บไว้5เก็บไว้9เก็บไว้เฮากลับมาเบิ่งว่าโตใดที่มันเคยออกแล้ว นะคะ แบ่งออกมาไว้อีกกลุ่มหนึ่ง นะคะโตใดบ่ทันได้ออก ให้ความสำคัญมากนิดนึงโตใดที่ออกแล้วให้ความสำคัญลดหน่อยลงนิดนึง นะคะ จาก36ชุด นะคะ มันก็สิเหลือหน่อยลง นะคะ เหลือหน่อยลง นั่นอาจจะเป็นโตที่สิออกงวดสิมา ก็ได้นะคะ มันเป็นเพียงแนวทาง เป็นการวิเคราะห์ เป็นการคาดเดาซื่อๆนะคะ โดยตัวยายเองหรือว่า FC เองกับบ่ฮู้เนาะนะคะเฮาทุกคนคือเดานะคะ ว่าเฮาสิมาถูกทางบ่เฮาก็ท่าลุ้นละกัน นะคะ ถัดมาที่เลขพีระมิดนะคะ เลขพีระมิด เฮาก็ใส่โตเก่านี่ล่ะ1359ที่ว่ามันออกเมื่อปี นะคะ มาใส่ในการตัด ทางงวดวันที่31กรกฎาคมนะคะ3553ก็คือได้ผล เฮาก็มาเบิ่งงวดวันที่16สิงหานะคะ เลขพีระมิดให้มาก็คือ65 61 62 60 64 69 68 51 52 50 54 59 58 12 10 14 19 18 20 24 29 28 04 09 08 49 48 98นะคะเฮากลับมาเอา1359เลข ตัวนี้นะคะมาคัดออกจากกลุ่มพีระมิดนี้นะคะ นี่คือแนวทางที่ยายแนะนำ นะคะ หรือ FC ท่านใด มีแนวทางตัวอื่นที่จะเอามาคัด นะคะ สามารถเอามาใส่ได้เลย อันนี้เป็นเพียงการแนะแนวทางจากยายนะคะ1359นะคะ คัดออกมาหลักหนึ่งเฮาสิได้ตัวใด หลักสามได้ตัวใดนะคะ หลักห้า ได้ตัวใด หลักเก้าได้ตัวใด นะคะ ทุกๆครั้งถ้าเฮาได้เลขลักษณะนี้มาเป็นกลุ่มนะคะ2ตัวเยอะๆ 3-40 โต20 โต เราสามารถเอาตัวนี้ไปคัดแล้วก็ทำเป็นบนล่างนะคะ อย่าลืมนะคะ บนล่าง เพิ่นสิให้บนมากกะสร้าง หรือให้มาล่างอย่างเดียวกะสร้างนะคะเฮาก็เฮ็ดเป็นบนเป็นล่างนะคะ จากที่เฮาสิได้แค่1ส่วนเฮาสิได้เพิ่มอีก1ส่วนนะคะ มันก็บ่แน่นะคะมันเป็นการเสี่ยงดวงนะคะ แต่ถ้าเฮามาถูกทางเฮาก็ไปได้ถูกทางต่อไปคือกันนะคะ อย่าลืม1359ออกทั้งปีนะคะ ออกทั้งปี ออกทั้งปีนะคะ อย่าลืมเป็นเด็ดขาดถัดกันมานี่กะเลขบนคือกันนะคะ 16 สิงหาคม 2566 รัฐบาลบนตรงๆนะคะ สรุปผลการวิเคราะห์จากสูตร 32 สูตรนะคะเฮาก็บ่ฮู้ดอกสูตรเป็นมาจั่งใดนะคะเฮาฮู้แต่ว่าเฮามีโตเด่นๆที่อยู่ในใจเฮาเนาะที่เฮาสิมาคัดออกนะคะจากสูตรตัวนี้เลขบนเพิ่นมี52ชุดนะคะเฮาก็มาเบิ่งมีชุดใดแน่เนาะ01 04 05 08 09 10 13 15 16 23 24 26 27 28 29 31 32 35 37 38 39 40 42 45 48 49 50 51 53 54 56 57 58 61 62 65 69 72 73 75 78 80 82 83 84 85 87 90 92 93 94 96นะคะ ทั้งหมดมี52ชุดกะเฮากับมาเฮ็ดลักษณะเก่านะคะ จากที่เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าตรงๆนะคะ เพิ่นบอกว่าบนนะคะวิธีการตัดก็คือเลขบนนะคะ เลขบนตัวนี้น่าสนใจออกตลอดปีนะคะ นี่คือแนวทางอีกอันหนึ่งที่ยายสิเอามาแนะนำ0157 ออกทั้งปีนะคะ ที่ผ่านมาการันตีได้นะคะ แต่ต่อไปนั่นคือการคาดเดาของเฮานะคะยายให้ เอามาวางให้เป็นแนวทางนะคะเฮาก็ใส่ ตัวนี้คัดออกจาก52โต มันก็สิเหลือหน่อยลงนะคะเหลือหน่อยลงหลังจากนั้นเราทำเป็นบนเป็นล่างอย่าลืมเป็นเด็ดขาดนะคะคำว่าบนว่าล่าง นะคะ50 50% เพราะว่าเรามีโอกาสได้2เด้งนะคะเพราะว่าถ้าเลขจำนวนหลายจังซี่ส่วนมากอาจจะออก ทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะคะก็คัดออกมาเบิ่ง ว่า0มีจักโต1มีจักโต5มีจักโต7มีจักโตนะคะคัดออกมา แล้วหลังจากนั้นก็คือให้ความสำคัญต่างกันนิดนึง ตัวไหนที่ยังไม่ได้ออกเฮาก็ให้ความสำคัญเยอะนิดนึงตัวไหนที่ออกแล้วนะคะเฮาก็ลดความสำคัญนั้นลงนิดนึงนะคะอย่าลืม นะคะคลิปนี้ยายก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกๆการติดตามนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้า